อ่ะมาแล้วมาแล้วคุณจะกด
ครับ
iPhone อยู่ ไม่มีโฆษณาเลยล่ะ
ผมนึกว่ามีโฆษณา
โอ้โหคุณโนเมกไม่มีโฆษณา
ก็เริ่มต้นนะครับเรื่องของหวยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจมาก
ครับ
วันนี้ก็มีการแชร์ภาพว่อนเน็ตเลยนะครับทะเบียนรถยิ่งลักษณ์คันล่าสุดครับ ที่เยี่ยมแปลงนาที่ปทุมธานี
ถูก
แล้วคุณมาใบ้หวยยิ่งลักษณ์อีกแล้วเหรอ
นี่ครับคือกลายเป็นว่านค
87
5487นะครับกลายเป็นเลขที่คน ดูกันว่าจะมีการล็อกหวยหรือไม่อย่างไร
ไม่กล้าล็อกหรอกเชื่อผมอะเที่ยวนี้อย่าไปแทงมากนะเว้ยแทงอะไรอย่างก็ไว้บ้างนะถ้าแทงมากเดี๋ยวคือมันไม่ล็อกเราจะซวยเอาจะกินเลยอันนี้
ถ้ามันออก487อีกทีผมว่าเลิก
เออแต่มันจะอีกทีก็ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ เมื่อวานนี้ครับนายคงเดช หุ่นผดุงรัตน์อดีตอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบังนะซึ่งเป็นผู้ออกแบบเครื่องออกสลาก และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของสลากเนี่ย
ครับ
ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าเครื่องออกสลากสามารถล็อกเลขได้จริง ตามที่เป็นข่าวไปแล้วนั้นครับ ก็คือ ล่าสุดครับวันที่ 18 มีนาคม 2557 พลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังกพงศ์คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและอดีตผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมายืนยันว่าทุกขั้นตอนการออกสลากมีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้อีกทั้งยังมีคณะกรรมการต่างๆมากมายรวมถึงสื่อมวลชนที่มาเป็นสักขีพยาน ส่วนอุปกรณ์ขอยืนยัน ว่ามีการจัดเก็บรักษาเป็นอย่างดีและกรรมการจะเก็บกุญแจไว้คนละ1ดอกทำให้ไม่สามารถดัดแปลงได้ สำหรับ กรณีที่นายคงเดช หุ่นผดุงรัตน์ออกมาเปิดเผยเรื่องการล็อกเลขรางวัลไม่เข้าใจว่าทำไมจึงแสดงความคิดเห็นเช่นนี้เพราะตัวเองเป็นผู้ออกแบบซึ่งสร้างความเสื่อมเสียและลดความน่าเชื่อถือของกองสลากจึงต้องนำเรื่องนี้ไปหารือและหามาตรการดำเนินการกับนายคงเดชเพื่อเป็นบทลงโทษต่อไป คือพูดง่ายๆคือนาย
จะเล่นงานเขา
จะเล่นงานเขา
คือเขามาพูดความจริง
พูดความจริงครับ
คือทุกอย่างแหละคุณศรีโชคไม่ว่าอะไรนะมันมีทางแก้ไขมันมีทาง แก้ได้หมดแหละ กรณีที่อาจารย์คงเดชเนี่ยออกมาบอกว่า ไอ้เครื่องออกฉลากเนี่ยมันล็อกได้จริง
ล็อกได้
อ้าวแล้วมันล็อกได้จริงแล้วใจแกพูดว่าไงแกเป็นคนออกแบบแกก็รู้เพียงแต่ว่าบางทีมันปิดช่องรูโหว่ตรงนี้ไม่ได้อะ
แต่ว่ากลายเป็นว่าขณะนี้เนี่ยรัฐบาลก็พยายามดำเนินการเอาผิดกับอาจารย์คงเดช หุ่นผดุงรัตน์ ข้อหาออกมาบอกกับประชาชนว่า สลากกองสลากนี้สามารถล็อกเบอร์ได้
เอาแล้วทำไมมึงไม่ไปหาว่ามันล็อกจริงหรือเปล่าเออพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังกพงศ์คุณไปหา เหตุผลก่อนคุณไปหาเหตุก่อนว่ามันล็อกจริงไหมถ้าล็อกไม่จริงก็มาว่าไอ้นี่มันจะไปเล่นงานไอ้คนที่มาบอกว่า
ทีนี้
ไม่แล้ว
มีการล็อกได้
คุณสุรสิทธิ์จะไปว่าเขาได้ยังไงเพราะคุณสุรสิทธิ์เคยเป็นคนที่สมัยก่อนคุณจำได้เป็นผู้การกองปราบเนี่ย
ครับ
ทักษิณก็ให้เป็นคนทำคดีล็อกหวยก็คุณก็จับเขาได้กรมบางกรวย
ครับ
ก็เขาก็ล็อกได้นะทำไมคุณก็จับเขาได้เองอ่ะ
ไอ้
ทีนี้นะครับอาจารย์คงเดชเนี่ยไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว
ครับ
อาจารย์คงเดชนี่มีการแสดงให้เห็นว่ามันล็อกอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการสายล่อฟ้านะครับเป็นรายการซึ่งไปถึงพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเราก็
ครับ
คุณจะออกหวยหรือไงวันนี้
เลย เอาคลิปของอาจารย์คงเดชเนี่ยครับ
ครับ
มาเปิดในรายการสายล่อฟ้าเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นขาเล่นหวยเนี่ยได้ดูข้อเท็จจริงว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่มันล็อกได้จริงและล็อกอย่างไรครับดูคลิปของอาจารย์คงเดชผู้ซึ่งเป็นผู้ออกแบบ นะครับเครื่องออกสลากและก็เป็นที่ปรึกษากองสลากครับ
ครับ
นะสำหรับเครื่องนี้นะฮะ ถ้าดูคุณนี้ต้องมีหาคนช่วยปิด ลูกหมายเลขจะเป็นในลักษณะนี้ทุกลูกด้านหนึ่งจะใส ด้านหนึ่งจะทึบ ทึบเพื่อให้อ่านตัวเลขง่าย ใสเพื่อจริงๆของจริงใสกว่านี้ฮะอันนี้เป็นตัวที่เรามาประชาสัมพันธ์ เราสามารถมองได้เลยว่าข้างในเนี่ยผมไม่สามารถใส่อะไรเข้าไปได้ นะครับเจตนาคืออย่างนั้น นะครับดังนั้นทุกลูกเนี่ยจะถูกใส่เข้าไปในนี้ และขณะเดียวกัน ขณะที่หมุนเคลื่อนที่เนี่ย ลูกที่ออกเนี่ยนะฮะ ก็นะฮะคุณช่วยยกดูสิ มันเราไม่รู้ว่าฮะมันจะออกเมื่อไหร่เพราะมันจะลงได้แค่ลูกเดียว ไม่มีสิทธิ์ลงทีเดียวสองลูก ทุกครั้งครับครับ ตัวนี้เนื่องจากมันอยู่ในสภาพที่โทรมแล้วมันเก่าแล้วนะครับเกษียณแล้วเป็นเครื่องที่เกษียณแล้วฮะแต่เดิมมันถูกออกรางวัลตลอดเวลา นะครับดังนั้นอุปกรณ์พวกนี้ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับผมปกติจะสาธิตให้ดูว่าผมใส่เหรียญในนี้แล้วถ่วงแล้วให้ผู้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยหมุนให้ออกด้วยซ้ำ
ถ่ายให้ดูว่าเหรียญนะทวง อันนี้ไม่มีเหรียญนะ
ประมาณเกือบ60 บาทอะ
ถ่าย
เดี๋ยวโทษที มันเยอะไป
ไปเป็นได้ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีเหรียญใช่ไหมครับ
มันเยอะไป
อันนี้ถ่วงมาแล้ว
เลขเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าออกมาแล้วมันตรงกับเลขตอนนั้นออก 25
เมื่อกี้ออกเลขอะไรเลข 8 นะ
เขาก็ไปอ้างว่าไอ้แมวอะไรที่มีท้องเป็นรูป25อะไรคือมันหาตัวเลขมาอ้างอิงได้หมด
อ่า ใส่อะไร เขาใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไอ้มีเอาเลข8มีเลขเดียว
เลข8เหรียญเดียว
คือตอนอาจารย์เนี่ย ตอนแรกอาจารย์ธีรพรบอกว่ามันไปซ้ายไปขวาแต่ความเป็นจริงมัน
มันปิดฝาไม่ได้
เนี่ยมันลงมาปุ๊บมันกระแทกตรงนี้ มันก็ไปกองอยู่ล่างแล้วตอนหมุนเนี่ยเดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวเราปิด สักครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะอาจารย์ไปไหนที่ปิดไปไหนอ่ะ
นั่นเดี๋ยวผมถึงว่าผมไม่เห็นเนี่ย
ฮะ ใครขโมยที่ปิดไป
ปกติต้องมีที่ปิดนะ
ใครขโมยที่ปิดไปอ่ะ
สงสัยยกหล่นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้อ่ะแล้วอาจารย์ไม่ลองหมุนเลยเหรอ
ไม่หมุนนะ
เนี่ย มันจะมีการที่แบบ กระเด้งแล้วมันไม่ลูกมันไม่วิ่งตามไง
เดี๋ยวเอาใส่ให้หมดนะฮะ
อาศัยหมดอาศัยหมด
เดี๋ยวจะล็อกเลขอะไรนะ
มันมีแบบลวกไอ้แบบ อันนี้คือแบบลวกแล้วแบบไม่มีแบบล้วงใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เลิก
ไม่มีครับไม่มีแล้วครับ
ล้วงไป 10 ปีแล้ว
แค่จับไอ้
เขาเลิกล้วงไปตั้งนานแล้ว
เลิกล้วงไป10 ปี
อ่ะฮะก็หมุนให้ดูนะฮะ ใครอยากไอ้เลขที่ใส่ยกลองยกดูเด็กยกดู
อ๋อ
8เปล่า
อุ้ยออกนะอาจารย์
จริงเหรอ ผมล็อกได้เหรอเนี่ย
อุ้ยออกจริงๆนะอาจารย์
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวใส่ไม้ใส่ไม้ ใส่ไม้ใช่ใส่ไม้ใช่
ออกได้แล้วครับออกได้
ยกมั่วโอเคใส่ไม้ ใส่ไม้
เอา
แต่ที่บอกนะ
แต่ครั้งที่สองนี่
มันมีทั้งมีสิทธิ์ออกและไม่ออกฮะ
คือเห็นไหมครับคือแต่ว่าอธิบายคืออาจารย์คงเดชเนี่ยครับเขาก็เอาเบอร์8เนี่ย
ครับ
แล้วเอาถ่วงด้วยเหรียญ
ใช้เหรียญทวง
ให้เบอร์8เนี่ยลูก8เนี่ยมันหนักกว่าลูกอื่น
หนัก ครับ
พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เลข8จะออกเนี่ยจะสูงเนื่องจากว่าน้ำหนักของลูกเนี่ยมันหนักเขาก็เลยโชว์ให้ดูแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วพอชักเก๊ะออกมาปรากฏว่า
ตวงตะกอน ครับ ครับ
เลข8ก็ออกมาจริงครับ
จริงๆด้วย ก็เหมือนกับมันก็เรียกถ่วงเหมือนกับเล่นปอบ้านผมอะปอบ้านผมก็ถ่วงปอช่อเขาเรียกปอช่อ
แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า
ตัวขี้โกงอะ
ไอ้เลขเนี่ยนะ มันจะเปิดได้ทำไม
ฮะ
มันทำไมมันต้องเปิดได้เปิดได้มันก็โกงได้อยู่แล้ว
เปิดไว้อ่านไงว่ามันเรียกอะไรไง
ไม่ใช่เลขมันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่ข้างใน
ไม่คือเขาพยายามสาธิตให้เห็นว่า
กล่อง
ถ้าเอา เลขพวกนี้แล้วถ่วงเนี่ย
ถ่วง
ให้มันหนักกว่าเลขอื่นเนี่ย
ครับ
เลขนั้นเนี่ยก็จะออกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยข้อเท็จจริงเวลาเขาล็อกเลขที่กองสลากเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้เหรียญ
มันก็การจดตัวข้างใน
แต่เขาจะใช้วิธีการถ่วงข้างในเนี่ย
เพราะว่าตัวมันหนักขึ้น
นะครับอย่างเช่นถ้าต้องการเลข79เนี่ย
ครับ
ก็จะถ่วงเลข 7แล้วก็ถ่วงเลข 9ครับ
กับเลข 9ให้มันน้ำหนัก ให้มันหนักขึ้นและเวลาหมุนคนเนี่ยมันก็ตกตะกอนไงมันอยู่ข้างล่างพอดึงมาก็เลข9เลข7ลงอ่ะก็จบ แม่งหมูหมูแต่งานง่ายไง
คือคุณต้องดูรูเนี่ยนะครับรูเนี่ยคือมันลงได้ลูกเดียว
ครับ
ทีนี้ไอ้ลูกที่มันน้ำหนักมากกว่าเนี่ยมันก็จะไปอยู่ตรงรู
อยู่รู
นะครับไอ้ลูกที่น้ำหนักน้อยกว่าเนี่ยมันก็จะถูกลูกที่น้ำหนักมากกว่าเบียดออก ง่ายมากเลย
ง่ายมากเนี่ยอาจารย์คงเดชซวยแล้วกันนี่มันก็จะเล่นงานอาจารย์คงเดชในฐานะที่มาเปิดโปงว่ามีการช่อกันได้โกงกันได้แปลกรัฐบาลยุคนี้ <laughs> คือมันไม่จับโจรแต่มันมาจับไอ้คนที่ชี้ช่องทางวันนี้โจรยากอะจังงี้อยู่กันยากกับประเทศนี้อยู่กันยากนะคุณยิ่งลักษณ์
เออ
แล้วโควต้าของสลากกินแบ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในมือของเจดอ
เจดอหมด แล้วคุณน่าสังเกตนะไอ้ผู้อำนวยการกองฉลากที่คุณทักษิณตั้งเนี่ยนะตำรวจทั้งนั้นนะคนแรกเนี่ยพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังกพงศ์นี่เพื่อนคุณทักษิณมาเป็นผอ.กองฉลากตอนนั้นเอาเงินกองฉลากใช้ประชานิยมที่ลุยจุยแจกไปหาเสียงที่หมายไปปวงหมดอันนี้เอาอีกแล้วมาตั้งอีกพลตำรวจตรีอัตกฤษชัยสัตย์มาเป็นอีกแล้วอันนี้นายตำรวจติดตามแกอีก
อืม
คือหัวหน้ารปภ.ที่รักษาราคาแกมาเป็นอีกยศเหมือนกันพลตำรวจตรีเหมือนกันแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดคุณทักษิณเหมือนกันเป็นตำรวจเหมือนกันมาคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ คุมสท
โทษมาคุมไปกองฉลาก นี่ถ้าผมเป็นแล้วผมจะ
สลากสลากไม่ใช่ฉลากฉลากนั่นปิดยาสลากนี่คนละอย่างกัน
สลากเนี่ยแล้วถ้าผมเป็นเนี่ยฮะ ถ้าผมเป็นแล้วผมจะเอาใครผมไม่มีเพื่อนเป็นตำรวจเลยมาเป็นคุมกองสลากนี่หน่อย
นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะหมดเวลานะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่เราเปิดวิดีโอไว้ให้เห็นชัดๆเลยว่ามันมีการล็อกเลขได้
ครับ
ก็จะถือโอกาสให้คุณชาวนนท์นะครับได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ว่ากทม
อ๋อครับก็
นะครับ
เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้มีการยกเลิกพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ครับ
แล้วก็มีความพยายามจากรัฐบาลเลยว่าเมื่อยกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่นายสุรพงศ์ ขออยากให้เกิดขึ้นแล้วก็บอกให้ผบ.ตร.ไปบอกผบ.ทบ.ก็คือว่าให้ยกเลิกบังเกอร์
ครับ
แล้วก็ขอให้ทหารเนี่ยกลับกรมกองเพราะว่าเมื่อไม่มีพรกแล้วเนี่ยทหารไม่ใช่เจ้าหน้าที่แต่เป็นเพียงผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
ครับ
ให้ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการรักษาความปลอดภัยเองซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยเกิดความไม่สบายใจว่าเมื่อทหารกลับกรมกองแล้วเนี่ย พวกชายชุดดำที่ยิงระเบิด M79 ยิงอาก้าเนี่ยจะหวนกลับมาทำร้ายประชาชนได้ง่ายๆอีก
ครับ
นะครับผมก็ได้รับทราบมาว่าท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เนี่ยท่านเป็นผอ.รมน.กทม.ด้วยคือผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในของกรุงเทพมหานครนะครับท่านก็ได้มีหนังสือเป็นบันทึกไปถึงผู้อำนวยการรมน.ภาคหนึ่งนะครับคือทางกองทัพภาคที่1เนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ขอความร่วมมือในการที่จะบรรเทาผลกระทบที่สืบเนื่องจากการชุมนุมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการรักษาความมั่นคงเนี่ย ท่านก็ได้มี เจตนาในการแจ้งให้ทาง เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยได้ คงกำลังในการที่จะ ร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับ จนกว่าเหตุการณ์จะสงบลงและขอให้ทุกฝ่ายมีความเชื่อมั่นว่าสถานการณ์ขัดนี้จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นจึงขอให้ผู้รับผิดชอบด้านความมั่นคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปโดยเคร่งครัด
ครับ
ก็หมายความว่าท่านได้มี คำสั่งออกไปว่าขอให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยได้ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องในกรุงเทพมหานคร
คือโดยสรุปว่าผู้ว่าสุขุมพันธ์ในฐานะ
ผอ.
ผรน.
รมน.
ของกรุงเทพเนี่ยมีอำนาจที่จะสั่งขออำนาจเขาเรียกขอกำลังจากกองทัพทหารเนี่ย
กทม. สั่ง ทหาร ครับ
มาดูแลความเรียบร้อยได้ก็เป็นอำนาจก็ถูกแล้วไปตายปึ้งกันได้ปึ้งจะรู้อะไรอ่ะ
ครับ ครับ
เมื่อวานบอกว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ถูกปปช.ชี้มูลและไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ยแกจะเป็นรักษาการนายกไอ้ปึ้งจะเป็นรักษาการนายกไอ้บ้า
แต่ว่าเห็นชัดเลยว่าโอกาสที่จะเป็นรองผู้ว่ากทมเริ่มสดใสขึ้นครับ
แล้ว
พอว่างงานอยู่นี่
ก็
ท่านรองผู้ว่าครับเชิญครับต่อครับ
ทางกทมก็ได้มีการเพิ่มจุดเรื่องของ
นี่นี่นี่
กล้องวงจรปิด
อืม
เรื่องของการติดไฟส่องสว่าง
ครับ
ในการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทหารเพราะฉะนั้นให้พี่น้องประชาชน
อืม
เบาใจได้นะครับว่าแม้รัฐบาลจะพยายามที่จะให้ทหารกลับกรมกองรัฐบาลพยายามที่จะริดรอนอำนาจทหารเนี่ยแต่ยังมีทางกทมที่ยังประสานกับทหารในการ
ครับ
แต่
ดูแลประชาชนต่อไป ครับ
ประชาชนเบาใจได้แต่ว่ารองผู้ว่าที่เป็นปัจจุบันนี้เริ่มไม่เบาใจแล้ว
เอานี่วะถ้ามาไม่ได้ก็นาทีเป็นโฆษกกทมก็ได้ โฆษกส่วนตัวก็ได้นะไม่มีปัญหา
ฮะครับไม่มีปัญหาครับทำงานอย่างเดียวครับ
เอา
ท่านรองผู้ว่าครับเชิญต่อไม่ได้ครับ
ทำงานอย่างเดียว
ก็เฉลยเพลงไหม
ก็
เลยไปแล้วเดี๋ยวเวลาเฉลยเพลงครับ
เฉลยเพลงเฉลยเพลง
เฉลยเพลงฮะ
รองผู้ว่า
เพลง
เชิญครับรองผู้ว่า
ไอ้รองผู้ว่าเฉลยไหม
รองผู้ว่าเฉลยเลย
เฉลยหน่อยนะ
เฮ้ยคุณอย่ามาเล่นนะอย่างนี้
มัน
ผมก็อ่านที่งาน
เป็นจริงผมก็จะดีใจมากแล้วคุณว่างงานอยู่ตอนนี้
ท่านรองผู้ว่าเชิญครับ
เพลงเสือสิงห์กระทิงแรดเหลือบแลนของคุณพงศิษฐ์คัมภีร์ครับ
ครับ
เสือสิงห์กระทิงยิ่งลักษณ์แล้วก็เหลือบแลน
เนี่ย โดนคดีพิเศษไปแล้วนะมาริกาโดนแล้ว
แล้วทำไม แล้วผมก็บอกว่ายิ่งลักษณ์แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
ขนาดมาริกาไปยืนอยู่
เพลงอ่ะ
เอาครับ
ข้างป้ายยังโดนเลย
อันนู้นมันเป็นหลักฐานชัดอันนี้มันไม่ใช่
แล้วเหลือบกับแลนคืออะไร
แลนก็คือแลนคือตะกรวดคือตัวเหี้ยแลนเหลือบก็เหลือบลิ้นใดเหลือบอ่ะเหลือบที่ดูดเลือดกินอย่างรู้จักไหมคนคุณบางกอกจริงๆนะคนน่ะ
อ๋อแล้วเหลือบอ่ะ อ๋อตัวเหลือบโอเค
เขา
แหม
นะ
รองผู้ว่า
ว่าเหมาะสมแล้วจะเป็นรองผู้ว่ากรุงเทพไอ้ผมเนี่ยมันอยู่นครศรีธรรมราชได้เพราะรู้จักแลนกับเหลือบ
เพราะฉะนั้นรองผู้ว่ากทม รองผู้ว่ากทมคนปัจจุบันก็ระมัดระวังตัวหน่อยครับ
คุณสิริโชคเนี่ยคุณเป็นคนที่
สร้างความแตกแยกใช่ไหม
ทำให้ผมอนาคตผมไม่ย่ำแย่เพราะคุณเนี่ยแหละ
เป็นงานของเขาแหละ
เอาครับพบกัน
ครับ
สร้างความร้าวฉานเป็นงานของเขา
ครับ
พรุ่งนี้ครับ
โอเคพบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ